สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับ กลับมาต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วสำหรับ ห้า เรื่องที่คุณอาจจะยังไม่รู้ใน Resident Evil เจ็ด เรื่องแรกนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยครับสำหรับเรื่องอีธานไม่มีหัว เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนที่เห็นคลิปหลอนกันเลยทีเดียว แต่จริงๆแล้วก็มีหลายคลิปนะครับที่ผมทำเอาไว้ ซึ่งเปิดหน้าอีธานให้ได้เห็นกัน ยังไงก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับ ในเมื่อมีอีธานแล้วก็ต้องมีคนนี้ครับขาดไม่ได้เลย เคลนซี่ครับ ตากล้องล่าท้าผีของเรา เมื่อเจอบั๊กมุมกล้องแล้วก็เช่นเดียวกับอีธานครับ เคลนซี่เป็นโมเดลที่ไม่มีหัวเหมือนกัน แต่ก็มีคลิปเก่าๆที่ลงรูปหน้าเคลนซี่ที่ผมทำเอาไว้ ลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ แต่ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ คอมเมนต์ให้ความเห็นกันเอาไว้ว่า น่าจะเป็นเพราะว่าเกมเป็นมุมมองแบบบุคคลที่หนึ่งเลยไม่จำเป็นต้องทำหัวตัวละครที่เราเล่นเอาไว้ อย่างนั้นเราไปดูอันนี้กันครับ เมื่อเราเล่นเป็นมีอาแล้วเจอกับบั๊กมุมกล้อง กลายเป็นว่าโมเดลมีอากลับมีหัวในขณะที่เรากำลังเล่นอยู่ เรื่องนี้ผมกลับมองว่าทางแคปคอมอาจจะไม่อยากเปิดเผยหน้าตาของอีธานและเคลนซี่มากนัก อาจจะคงอยากปิดเรื่องนี้เป็นเรื่องลึกลับไว้ในตัวเกมนะครับ เรื่องที่สองนะครับ เป็นฉากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นใน ดี แอล ซี Bedroom เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นฉากนี้นะครับ โดยจะเป็นฉากที่คุณลุงแจ็คเข้ามาง้อขอคืนดีกับป้ามาการีน ซึ่งกำลังเอามีดแทงเคลนซี่อยู่ แหมเหมือนจะน่ารักนะครับ โดยฉากนี้จะเกิดขึ้นแบบสุ่มนะครับ เมื่อเราวางสิ่งของผิดตำแหน่งไป
That he stay, so you shut up!
What'd you say?
Oh! This is all your fault! You goddamn homewrecker! Ah!
Marguerite! Marguerite! I'm so sorry, honey. I didn't mean that. You know I love you, right?
Oh, Jack.
Please forgive me, honey.
ต่อไปเรื่องที่สามนะครับ จาก ดี แอล ซี ยี่สิบเอ็ด หลายคนสงสัยกันนะครับว่าฮอฟแมนที่เล่นไพ่กับเรานั้นเป็นใคร จริงๆฮอฟแมนไม่ใช่ตัวละครหลักนะครับ จึงไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับเขามากนัก มีข้อมูลเพียงแค่ว่าฮอฟแมนเป็นหนึ่งในเหยื่อที่ถูกครอบครัวเบเกอร์จับเอาไว้ ซึ่งรายชื่อเหยื่อทั้งหมดที่ถูกครอบครัวเบเกอร์จับเอาไว้ที่ไม่ใช่ตัวละครหลัก มีดังนี้ครับ
You fellas play blackjack, right? You just draw cards, trying to add up to twenty-one. Go over twenty-one, <laughs> and you lose.
Wait, wait, this is crazy!
<laughs> So,
ต่อไปเรื่องที่สี่นะครับ เป็น Easter egg ที่อยู่ใน ดี แอล ซี Daughter นะครับ ซึ่ง Easter egg นี้จะโยงไปถึง Resident Evil ในภาคที่หก โดยในห้องดูโทรทัศน์นะครับ จะมีหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะ เนื้อหาในหนังสือพิมพ์ จะเป็นเนื้อหาที่พูดถึงเมืองเอโดเนีย ซึ่งเป็นเมืองที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นใน Resident Evil ภาคที่หกครับ สุดท้ายนะครับ อันที่ ห้า ใน ดี แอล ซี Daughter นะครับ จะไม่เหมือนกับตอนที่เราเล่นในเรื่องหลักเป็นอีธาน ซึ่งสามารถถูกฆ่าตายได้ แต่ใน ดี แอล ซี Daughter นะครับ เมื่อโซอี้ถูกพ่อหรือแม่จับได้ จะถูกตัดไปฉากนี้ทุกครั้งครับ
Daddy, stop! Oh! Why are you doing this?
Now what's the matter, honey? Don't you want to play with your new sister?
She has a gift for you.
เอาละครับ ก็ฝากเพื่อนๆ อย่าลืมไป follow ที่ Twitch ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามพูดคุยหรือสนับสนุน Channel คลิกลิงก์ที่ description ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับผม